สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วที่ช่อง เม็กมอเตอร์คาร์ เช่นเคย วันนี้เราจะมาแนะนำรถ 6 ล้อที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน แต่ก่อนอื่นนั้นก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมของรถบรรทุก 6 ล้อมือ 2 สวยๆ คันต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ 6 ล้อ HINO FC4J 175 แรงม้าเครื่องยนต์แบบเทอร์โบกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถออกห้างแท้ปี 2549 และที่สำคัญกระบะบรรทุกใช้งานนั้นยาวถึง6เมตร50 กันเลยทีเดียวนะครับ กระบะเป็นกระบะเหล็กต่อขึ้นให้ใหม่ทั้งลูกโดยใช้เหล็กหนาอย่างดีเลยนะครับหากลูกค้าต้องการที่จะเป็นคอกบรรทุก ทางเราก็ยินดีที่จะต่อคอกบรรทุกขึ้นให้ใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดีๆ มือ 2 สภาพสวยๆไปไว้ใช้งานอยู่สักคันนั้นรถคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจกันอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดต่างๆ กันกับพวกเราได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 690,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ หรือลูกค้ามีเงินสดไม่เพียงพอ เรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศโดยดอกเบี้ยราคาถูก ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดต่างๆ กันกับพวกเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0934737429 และ 0828461093 นะครับ มาดูสภาพภายในของรถ6ล้อคันนี้กันต่อเลยนะครับถือว่าสภาพภายในนั้นต้องบอกเลยว่ายังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับมีแอร์มาพร้อมเรียบร้อยซึ่งแอร์นั้นสามารถใช้งานได้2ระบบและปรับระดับให้ผู้โดยสารสูงสุดได้ถึง6ทิศทางกันเลยทีเดียวนะครับเกียร์เป็น6เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยระบบ power แล้วเรียบร้อยนะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำให้ผู้ขับขี่นั้นขับง่ายๆเบาสบายมือเลยนะครับระบบแอร์เรือนไม้ไฟฟ้าต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะครับระบบสวิตช์ไฟต่างๆยังสามารถใช้งานได้เป็นปกติดีทุกจุดเลยนะครับ สภาพช่วงล่างและคัสซีของรถคันนี้นะครับถือว่าเป็นรถ6ล้ออีกหนึ่งคันที่สภาพคัสซีนั้นสวยตลอดทั้งเส้นเลยก็ว่าได้นะครับสติกเกอร์นะครับตามจุดต่างๆยังเหลือครบอยู่ทุกจุดนะครับรอยหักรอยผุรอยดามนะครับหรือว่าจะเป็นสนิมยังไม่มีให้เห็นนะครับและที่สำคัญเป็นคัสซีขนาดใหญ่นะครับเป็นคัสซีขนาดใหญ่ตลอดทั้งเส้นซึ่งเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปใช้งานประเภทบรรทุกหนักๆนะครับสภาพนั้นยางดีทั้ง6เส้นนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปใช้งานนะครับยางนั้นยังสามารถใช้งานกันได้อีกนานเลยนะครับเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายเดิมติดตั้งมาจากโรงงานซึ่งเป็นเฟืองท้ายขนาดใหญ่เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปใช้งานประเภทบรรทุกหนักๆนะครับซึ่งโดยรวมแล้วสภาพช่วงล่างและคัสซีของรถคันนี้นะครับ ยังสามารถใช้งานกันได้อีกนานๆเลยนะครับและที่สำคัญระบบเบรกของรถคันนี้นะครับเป็นระบบเบรกแบบทิฟฟี่แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งมั่นใจมากสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปใช้งานประเภทบรรทุกหนักๆเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 175 แรงม้าเครื่องยนต์แบบเทอร์โบนะครับสภาพเครื่องของรถคันนี้นั้นต้องบอกเลยว่าสภาพนั้นยังดีอยู่มากๆเลยนะครับรอยรั่วซึมต่างๆตามจุดต่างๆยังไม่มีให้เห็นนะครับความร้อนของเครื่องยนต์นั้นปกติดีนะครับซึ่งรับประกันว่าเครื่องตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปเรามาจนจบ และก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อของพวกเราที่ Facebook Fanpage เม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือ 2 ฝากเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพราะจะมีการอัปเดตของรถบรรทุก 6 ล้อมือ 2 ที่เข้ามาใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ